สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะใครที่กำลังมองหารถ Toyota นะครับแล้วก็เป็น CNG แท้จากโรงงานนะครับ ฝากรถคันนี้ไปด้วยนะครับ กับ Toyota Altis นะครับ 1.6E นะครับเป็น CNG นะครับผมปี 2011 สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคา 219,000 บาทนะครับผมรถคันนี้รถใหม่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับรถนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผม นี่เลยฮะมาพร้อมกับไฟหน้านะครับผมเป็น multi reflector นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะฮะสภาพโคมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ สวยใสนะครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ผมเป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมมาให้นะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ รถ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ผมนี่เลยนะฮะไฟนะครับนี่โคมใสนะครับ สภาพกันชนนะครับ สมบูรณ์ 100% นะครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ นี่เลยล้อไม่เคยขูดถนนนะฮะนี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับผม กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ตัวกระจกนะครับผมเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะฮะนี่เลยนะครับผม เดิมโรงงานทั้งหมดหมดทุกบานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะ ล้อหลังนะครับผมแล้วคันนี้นะครับมีระบบเป็นระบบเบรกนะครับแบบดิสเบรก4ล้อให้ด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหลังครับนี่เลยนะฮะเป็นไฟนะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้นะฮะโคมไฟสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่เลยนะฮะ CNG แท้จากโรงงานแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ 1,600 cc นะครับเป็นรุ่น E นะครับ ตัวอักษร Corolla Altis อยู่ครบนะฮะไม่มีการหลุดออกไปแต่อย่างใดนะครับ นี่เลยนะฮะรถเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าครับ ครับมาถึงในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็นสี two-tone นะครับผมสีดำผสมสีเบจนะหรือเรียกง่ายว่าสีครีมก็ได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม กระจก ด้านคนขับเป็นไฟฟ้าแบบออโต้ให้นะครับผมระบบ central lock นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะที่ปรับกระจกไฟฟ้ามีให้นะครับผมปุ่มนะฮะ สวิตช์ปิดเปิดกระจกข้างมีให้พร้อมนะฮะแล้วก็นี่เลยครับผมตัว ที่วัดนะครับว่าเราเติมก๊าซ NGV ไปเท่าไหร่นะครับ มีให้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยนะครับนี่เลยนะฮะพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะฮะนี่พวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับผม คอนโซลหน้านะครับนี่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยซีดนะครับผมแผงแอร์ นะครับแผงแอร์ไม่ล้มนะฮะ วิทยุนะครับเป็นวิทยุ CD ให้นะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ มีช่อง AUX ให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะ สตาร์ทติดปกตินะครับผมรถคันนี้นะครับไมล์นะครับอยู่ที่ 180,000 นะครับผมนี่นะฮะไมล์น้อยนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รถสภาพสวยนะครับนี่เลยฮะเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับผมนี่เลยนะฮะ ที่วางแขนมีมาให้พร้อมนะครับ ผมด้านบนสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ สะอาดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะครับนี่เลยนะฮะ ภาพนะเบาะเดิมนะครับผมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยปรินะครับผมรถคันนี้นะครับไม่มีประวัติการชนนะครับผมพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะฮะ นี่นะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้นะฮะ รถสภาพพร้อมใช้นะครับผมราคาไม่แพงด้วยนะฮะ แล้วก็รถคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าต้องเป็นลูกค้าเครดิตดีนะครับนี่นะฮะ ทุกอย่างอยู่สมบูรณ์นะครับครบ 100% นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับตอนนี้ผมนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเลยยังไม่ได้ใส่ตัวแผ่นรองนะครับผมแต่มีให้แน่นอนนะครับแล้วก็มียางอะไหล่ให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับครบนะครับผมนี่ครับแม่แรงอยู่ครบนะฮะ ส่วนด้านในนะครับจะเป็นถัง NGV เป็นแบบแคปซูลนะครับนี่นะฮะ ประหยัดแน่นอนนะครับรถคันนี้นะฮะ แล้วก็ฝาท้ายเดิมนะครับจากโรงงานนะครับนี่เลยนะฮะหัวน็อตนะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีการถูกไขออกแต่อย่างใดนะครับนี่เลยนะให้ดูนะครับตาโตโยต้านะครับนี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับไฟเดิมจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับนี่เลยครับเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนเครื่องอย่างแต่อย่างใดนะฮะล้างหัวฉีดนะครับผมหัวฉีด NGV นะครับสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับไม่มีกระตุกอย่างแน่นอนนะฮะนี่เลยนะฮะสภาพนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับผม นะฮะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับนี่เลยนะฮะ ซอกเดิมนะครับหัวน็อตเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงครบๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะสวยๆเลยนะครับนี่เลยนะฮะ สวยๆเลยคานหน้าเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมนี่นะฮะ มาดูที่ฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ผมจากโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ โลโก้โตโยต้านะครับ แล้วก็ตามอกอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ ภาพสวยๆแบบนี้นะฮะพรมนะครับ สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปกันครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถ ที่ใช้ NGV นะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Altis นะครับ 1.6E นะครับ CNG แท้จากโรงงานนะครับ ปี 2011 นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคา 219,000 บาทนะครับ รถคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผม ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงครับ ตกผ่อนนะครับผมประมาณนะครับ 5,000 กว่าบาทนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถราคาถูกลดราคาถูกนะครับผมผ่อนสบายๆครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อสอบถามผมมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ add ID LINE ผมนะครับ เข้ามาสอบถาม หรือขอรายละเอียดนะครับ รูปรถเพิ่มเติมก็ได้นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ